สวัสดีค่ะ ดอกกุหลาบ ศรี-เวียงพิงค์เวอร์ชั่นสองนะคะ อันนี้ก็เป็นริบบิ้น กากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู นะคะ ประกบกับเนื้อทรายตาระฆังสีแดงเหมือนกันค่ะ ส่วนข้างในนี้ก็เป็น เนื้อทรายเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตา ที ดับเบิลยู กากเพชรตา ที ดับเบิลยู เป็น เนื้อ matte นะคะ นี่เป็นเส้นเดี่ยวค่ะ แต่กลีบสุดท้ายนี่ป้าศรีก็ใส่สีขาวเข้าไปในกลีบสุดท้ายกลีบเดียวค่ะ ก็สวยงามน่ารักค่ะ คือเวอร์ชั่นแรกอ่ะ เราจะไม่มีกลีบตรงกลางแบบนี้ เขาก็จะเป็นแบบโล้นๆนะคะ ทีนี้ป้าศรีก็เลยมาทำเวอร์ชั่นสองใส่กลีบนี้เข้าไป ก็สวยงามน่ารักไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ของป้าศรี ถ้าชอบคลิปของป้าศรีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ตัดที่ความยาว หกสิบห้า เซนติเมตร จำนวนสี่เส้น เราก็พับทบมา ให้ปลายยาวต่างกัน สาม เซนติเมตร แบบนี้นะคะ เวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะมาทำฐานกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่ง นำมาคล้องเส้นที่สาม จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบนพาดเฉียงไปค่ะ เส้นด้านบนของทุกคู่ค่ะ เส้นสุดท้ายเราก็สอดล็อกไว้ค่ะ กดให้เป็นรอยตายตัวไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ได้สี่เส้นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยเส้นด้านล่างของสี่เส้นนี้ลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่างค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่าง เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่าง เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่าง เราก็จะเหลือสามเส้น นะคะ จากนั้นเราก็หยิบเส้นด้านล่างของสามเส้นนี้ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง โผล่ช่องที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าช่องช่องที่หนึ่ง โผล่ช่องที่สามนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็รวบเข้ามาค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ กระชับแล้วเราก็จะ หยิบขึ้นมาสี่เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาก็เป็นสี่เส้นนะคะ เส้นทางด้านขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เราก็จะทำแบบนี้จนครบทุกเส้นเลยนะคะ เส้นด้านล่างหมดแล้วค่ะ ก็เหลือสามเส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ หยิบเส้นขวาสุดสอดเข้าในช่องที่หนึ่งนะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายสอดเข้าทางช่องที่หนึ่งก็ไปโผล่ช่องที่สามแบบนี้ค่ะ เราก็มาดึงให้กระชับขึ้นอีกค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดไปสามช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับขึ้นอีกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาเราก็จะทำกลีบ จับพลิกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ให้เป็น แนวตรงกับเส้นด้านล่างนี้นะคะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดในช่องถัดมาเลยค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เป็นกลีบบัวทำง่ายๆนะคะ นี่เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่จะสอดคืออยู่ด้านในนะคะ เราก็จะมาดึงจัดกลีบให้เขาเสมอกันค่ะ จากนั้นเราก็จะสอดเก็บปลายค่ะ ลอดผ่านไปสามช่องเหมือนขั้นตอนเมื่อสักครู่ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดส่วนเกินออกค่ะ แล้วก็เหลือไว้ เหลือปลายไว้หน่อยหนึ่งค่ะ เอาไว้ดูเวลาเราจะสอดขั้นตอนต่อไปนี่ในส่วนของกลีบค่ะ อันนี้สีแดงเป็นริบบิ้นกากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู นะคะ ส่วนสีแดงอีกเส้นนึงนี้เป็นกากเพชรเนื้อทรายตาละคังค่ะ ก็จะทำเส้นคู่ค่ะ แล้วก็ตัดสีละแปดเส้นความยาวที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ก็จับให้เสมอกันแล้วก็สอดเข้าไปใต้ปลายที่เราตัดเหลือไว้นะคะ ก็สอดไปประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใช้เส้นกากเพชรไว้ข้างบนนะคะ เส้นล่างไม่ใช่กากเพชรค่ะ เราก็จะสอดเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวป้าศรีก็สอดไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วมาดูกันค่ะ ก็ครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จับเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ เราก็สอดในช่องถัดมาค่ะ นี่นะคะ สอดเข้าไปในกลีบสีขาวนะคะ แล้วก็ดึงมาให้อยู่ใต้กลีบสีขาวนี่ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ สอดในช่องถัดมาค่ะ ก็ดึงเข้ามาใต้กลีบสีขาวนะคะ ข้ามมาเส้นหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะมาดึงให้เขาเข้ามาในกลีบสีขาวนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะสอดลอดไปสามช่องนะคะ ก็สอดเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็สอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ จับพลิกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนมาหนึ่งรอบค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จับปลายให้เท่ากันค่ะ โค้งกลับมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดในช่องใต้เส้นเส้นแนวของเขาค่ะ สอดเข้าไปในกลีบสีขาวนะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็กดไว้เบาๆค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำจับขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ จับปลายให้เท่ากันค่ะ สอดไปในช่องเดิมเลยค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ จับพลิกมาทางขวาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนมาหนึ่งรอบค่ะ จับโค้งกลับมาค่ะ สอดไปใต้ช่องเขาค่ะ เข้าไปในกลีบสีขาวนะคะ จะดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จับมาแบบนี้ค่ะ จับโค้งกลับมาค่ะ สอดไปในเส้นเดิมของเขาเลยค่ะ ช่องเดิมที่สอดเมื่อกี้ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ พลิกมาทางขวาแบบนี้ค่ะ ม้วนมาอีกหนึ่งรอบค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ กดไว้เบาๆค่ะ ก็จับโค้งกลับมาค่ะ ก็สอดไป ในใต้เส้นของเขาค่ะ ลอดผ่านเส้นสีขาวด้วยนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จับมาแบบนี้ค่ะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ ก็สอดไป ในช่องเดิมเมื่อกี้เลยค่ะ ดึงเส้นคู่เขาให้เสมอกันด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกมาทางขวาค่ะ แล้วก็จะม้วนมา หนึ่งรอบ จากนั้นเราก็จับปลายเท่ากันนะคะ โค้งกลับมาค่ะ ก็สอดใต้เส้นเขาค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จับยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พลิกแบบนี้ค่ะ จับปลายเท่ากันค่ะ สอดไปที่เดิมค่ะ เส้นต่อมาเลยค่ะ พลิกมาทางขวาค่ะ หมุนไปหนึ่งรอบค่ะ สอดเข้าไปใต้เส้นขาวนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ จับยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จับปลายเท่ากันค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับพลิกมาทางขวาค่ะ จะทำเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็จับ ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จับปลายให้เท่ากันค่ะ สอดไปที่เดิมค่ะ เส้น เส้นคู่เขาไม่ค่อยเสมอค่ะ เราต้องจับดีๆ เส้นต่อมาค่ะ มันก็จับยกมาค่ะ สอดเข้าไปที่เดิมค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับยกมาค่ะ ก็ครบทุกเส้นแล้วค่ะ เราก็จะมาจัดให้เขาเท่ากันค่ะ เขาก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบค่ะ เราก็ต้องจัดดอกกุหลาบให้เขาเท่ากันค่ะ ก็จะเท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นก็เราก็พลิกกลับมาค่ะ สอดลอดไปสามช่องค่ะ เดี๋ยวป้าศรีต้องตัดเฉียง ใหม่ค่ะ เฉียงทางนี้จะเข้ายาก เดี๋ยวป้าศรีตัดก่อนค่ะ ป้าศรีก็ตัดปลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็สอด เหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ พลิกกลับมาดูค่ะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกมาแบบนี้ค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จับมาทางขวาแบบนี้นะคะ ก็พลิกมาทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ จับพลิกไปด้านหลังค่ะ เราก็จะสอดลงช่องนี้เลยค่ะ ช่องถัดมาค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นเขา จะไม่เสมอ ต่อมาค่ะ แบบนี้ค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ ก็จะสอดลงในช่องถัดมานี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับมาทางขวาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ พลิกกลับมาค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ ก็มาสอดลง ช่องถัดมาค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะสอดลงตรงนี้นะคะ เราก็จะมาดูกลีบกันค่ะ เราก็จะมาจัดให้เท่าค่ะ เขาไม่เท่านะคะเนี่ย เส้นเขาไม่เสมอกันระหว่างเส้นคู่ค่ะ ป้าศรีว่าเท่ากันแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บปลายค่ะ เราก็ตัดออก ให้เหลือประมาณสามเซนติเมตรค่ะ เราก็จะสอดขึ้นด้านบนไปเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ สอดไปตามแนวแบบนี้เลยค่ะ ก็ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ